นี่นะคะก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขณะนี้ก็ แปลกแหวกแนวนะคะนี่นะคะที่กกอกนะคะหน้าลานปูนะคะก็จะมีการเดินแฟชั่นนะคะเดินแฟชั่นนะคะ
โอ้ยเนาะ
เอาระวังรถนะ
ย่างแบบไหน
นี่นะคะ เอาระวังรถระวังรถรถมาแล้ว
ระวังรถ ระวังรถ
นี่นะคะ
เบรกรถ
รถ
คุณไพฑูรย์สุดยอดสุดยอดจ้า
แม่คำสายรถนะ
ระวังรถระวังรถ
ระวังรถครับผม
แม่นี่เด้อ
ระวังรถครับระวังรถ
เกิดอะไรขึ้น
นางแบบนางแบบ
ชีวิต
ยืนคู่กันหน่อยแม่
นางแบบแบบไม่
ยืนแล้วหันหลังเอียงข้างให้กันนิดนึงจะได้โพสค่ะ
เด้อ เพศแบบไหน
โพสหน่อยโพสหน่อย
โพสหน่อยโพสก่อน
เอวเออสถาเอวหน่อย
สะเท้าเอวคนละข้างหันหัน
เอวหน่อยเออเอาช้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 า
เนี่ย โพสโพส
โอ้ยนอบาน
ถ่ายแล้วนะตอนนี้
หันหลังใส่ให้กันเออ
สาวเรือน้อยนะคะนี่ค่ะ
นี
อันหนึ่งก็50อันนี้ก็60กว่าแล้วโอ้ย
่
ร้อยกว่า
เกี่ยวเด้อ
ชีวิตร้อยกว่าแล้วนะคะ
ได้รถ
เอารถมารถ
พ่อแล้วพ่อแล้ว อ่านเอาไปโรงพยาบาล
เดี๋ยว นี่นะคะก็มีการเดินแบบนะคะก็กลางรันเวย์กลางแสงแดดเลยนะคะ นี่นะคะ
โอ่งมังกรเคลื่อนที่
ตึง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 
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิง โอ้นางแบบ ป้าจำลองกำลังโชว์
โอ้ยทำไปได้นะฮะ
เดินแบบตอนนี้
งานนี้หน้าดำแน่นอน
เดินแบบจบเดินแบบจบนางแบบหน้าดำเลยทีนี้
อ้าว bye bye หน่อย bye bye หน่อย
เวทีของเรานะฮะเป็นเวที
นี่นะคะโอ้โห
ถนนใหญ่นะ
ฮือฮาที่สุดในโลกเลยนะกลางถนนใหญ่เลยนะนี่นะคะ
เดินแบบกลางถนนเลย
เคยเห็นไหมเนี่ยเดินแบบกลางถนนเลยนะคะ
ครับผม โอ้แดดก็ร้อนนะฮะนางแบบก็
มาเอาไม้มาจะไปเดินแบบ
แกลืมเปิดกล้อง
จะไปเดินแบบเป็นผู้ชายไปเร็วๆ
นี่นะคะ อ่ะย่าหนิงไปเดินแบบแล้ว
ไปเร็วๆ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะย่าหนิง
นี่นะคะโอ้โหนี่นะคะ อีกรอบนี่นะคะ
ย่าหนิงก็สไตล์ผู้ชายนะดูรองเท้าผ้าใบด้วยนะคะนายแบบ
ย่าหนิงสไตล์ผู้ชายย่าหนิงเดินแล้วตอนนี้
นี่นะคะนี่ อ่ะ แทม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  นี่นะคะ อ่ะสวยงามอ่ะจะส่องด้านหลังจะส่องด้านหลัง นี่นะคะ นางแบบกิตติมศักดิ์ กลางแจ้งนะคะ
แจ้งหนึ่งให้ไม่เอาร้อน
<laughs> อ่ะ เอาอีกรอบมา มาเลยยาย นี่นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามอ่ะยิ้มหน่อยโบกมือด้วย นี่นะคะสุดยอดเลยนะคะ นี่สวยงามนะคะ <laughs>
มิสแกรนด์กกอกจำลองสหายลุงพล ตามด้วยมิสแกรนด์กกตูมมาตามไปสิครับผม
เอาตามไป
มิสแกรนด์กกตูมย่าหนิง
มาให้ใส่
โอ้ย เดินแบบเสร็จก็ต้องซื้อครีมกันแดดมาเอ้ยครีมทาฝ้ามาทาต่อเลยนะ
ย่านิ้งปลอมตัว สงสัยจะให้ลุงต้องลุงกับป้าเปิด
นี่นะ
เปิดครีมตัวใหม่แล้วเป็นครีมกันแดด
นี่
ย่าหนิงมาในคอนเซปต์เจ้าหนี้จำไม่ได้นะผม
ครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วนะฮะเข้าแล้วฮะ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับ
อันนี้มา